วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่แรกวันนี้ว่าจะมีการแจกแบบโค้ดอั่งเปา แต่ว่าแอดมินเขาไม่ส่งโค้ดมาให้ ก็ ก็เลยไม่มีโค้ดอั่งเปามาแจก เอาเป็นว่าวันนี้แจกแบบปกติทั่วไปละกันนะคะ ใครที่ ใครที่ชอบหรือใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมแล้ว wallet ฟรีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแจกเองหรือการแจกจากโค้ดอั่งเปาของแอปต่างๆ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้ เพราะว่าช่องนี้แจกฟรีทุกวัน ลงคลิปทุกวัน ยี่สิบสองนาฬิกาหรือ สี่ทุ่มนะ เออ วันนี้ วันนี้การแจก เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ยังรับไม่เป็นก็ดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจ ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาคือ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ วิธีการรับก็อย่างที่บอกค่ะว่าต้องดูคลิปให้จบถึงจะเข้าใจ เวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำว่า น้ำหนัก เวลาบอกไปแล้ว โค้ดอั่งเปาบอกไปแล้ว พอถึงเวลาเราก็ไปใส่แล้วก็รับ wallet ฟรีได้เลยนะคะ ใครที่ใครที่ชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะว่าในบางครั้ง ระบบอาจจะแจ้งหรือไม่แจ้งก็ได้ แต่ถ้าคุณกดติดตามคุณกดกระดิ่งแจ้งเตือน ระบบอาจจะแจ้งเตือนช้าหรือไวก็มันอยู่ที่ มันอยู่ที่เรานะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ